ให้เพื่อนดูกับดักหนู สั่งมา อันละ20 บาท ดูนี่ ฟ้าลั่น ดักหนูในบ้าน ดักหนูใหญ่ได้หมดครับ ถ้าหนูใหญ่เราก็เอาเชือกมัดตรงนี้ไว้ ไม่ให้มัน เวลามันดิ้น มันจะได้ไม่ต้องไปไกล พกง่าย สั่งมา เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนไปดูผลงาน เวลาเราทำครับ <coughs> เราจะดักอย่างเงี้ย นี่กดไปอย่างเงี้ย แล้วเราก็เอาเหยื่อใส่ตรงนี้ จะเป็นข้าวโพดหรือไข่ก็ช่าง หรืออะไรก็ได้ ที่ว่าที่หนูเรามันกินน่ะ หนูพุกหนูอะไรได้หมดครับ หนูบ้าน หนูท้องขาว กระรอกกระแตได้หมด นี่เดี๋ยวผมจะทดสอบให้เพื่อนดูทีละตัว นี่วิธีดัก เอาของใส่นี่ เดี๋ยวเรามาลองกันให้เพื่อนเห็น ไม่พลาด หนูจะเหยียบตัวนี้ไปนั้น จึ๊บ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 เหยียบตัวนี้ ไม่พลาด จึ๊บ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 โอ้โห ไม่พลาด ดูการทำงานของเขา เนี่ย รูปลักษณ์ครับ ดูการทำงานของเขา ตัวนี้จะล็อกครับ ตัวนี้ ล็อกกับตัวนี้ นี่ ดูแล้ว ไม่พลาดสักตัว เป็นพลาสติกครับ เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนไปดู ที่ผมดักไว้ได้ทุกวัน หนูที่มันวิ่งในบ้าน หนูมากินไข่ไก่ หนูมากวนวิ่งบนหลังคา ชอบกัดนู่นกัดนี่ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ หนูมันมาขโมยกินลูกไก่ของผม หนูดึงไปวันละตัวสองตัวหนูมันเยอะครับ หนูต้องขาว ลูกไก่ผมอนุบาล ต้องกลางคืนต้องจับแยกไว้นี่ ไม่งั้นหนู กลางวันค่อยให้มันอยู่นี่ก่อนกำจัดหนูก่อน เดี๋ยวเรามาดู หนูเนี่ยรอย มันลากลูกไก่มากินครับเนี่ยเศษลูกไก่ นะ ดึงเข้ามากินหลายตัวละ ที่เก็บของผมเดี๋ยวเรามาดูผลงานกัน ได้แล้วหนึ่งตัวเนี่ย ที่ติดเห็นเห็นเลย ผลงาน ตายแล้วครับ อยากให้เพื่อนดู นี่ ผมทุบหัวมันไปก่อนละ เนี่ย ไม่มีพลาดครับ ดูมันหนีบขาจนตายเลย หนูเล็ก เราก็เอาไข่สดครับ ผมใช้ไข่สด ไอ้พวกนี้มันชอบกินของคาวเนี่ยมันเคยกินลูกไก่ผม แล้วผมก็จะดักไว้ เดี๋ยวมันก็จะมาอีก ตรงนี้ได้ไป3ตัวแล้ว ไม่พลาดสักที ขอแค่เหยียบ นี่ดู ผลงาน เห็นเห็นเลย คู่กัน มัน คอยดูนะครับ แค่มันมา เหยียบ ดูการทำงานของมัน นั่น ปึ๊บ ไม่มีพลาด ถ้าเข้าลายไหน เข้าลายนี้ก็เสร็จ นี่ก็เสร็จ ถ้าจะวิ่งหนี ขาหลังโดนอย่างนี้ ก็เสร็จ ถือว่าใช้ได้ครับ คู่กัน
พื้นนี่ก็ติด นี่อีกหนึ่งตัวนั้น
พี่เบียร์ ลองดู ต้มไข่น้ำเขาเรียกอะไรไม่รู้
โอ้โอ้เขาทำอย่างนั้นนี่
นี่แหละ เดี๋ยวเรามาดูกันครับเช้านี้ ว่ามันในห้องเก็บของ จะติดหนูกันไหมเดี๋ยวเราไปดูกันเลย เข้ามาแล้วครับ เช้าหลังตอนเช้า อ๋อไม่ติด หนึ่งหลัง อ้าว หงายท้อง เรียบร้อย กระปุกใหญ่ หนึ่งหลัง ออกไปได้แล้วหนึ่งหลัง แล้วเราจะไปดูอีกที่เราดักไว้ กรงนี้ไม่ติด ไม่ติด อันนี้ล่อไปท้องขาวครับ มีแต่กระปุกใหญ่ๆทั้งนั้น หนีบหัวอย่างเดียว ลั่นหัวเลยครับ
เพราะว่าป้าน้อยไอ้ป้าน้อยบอกว่า
เอายากินเอาไปทิ้ง
มีแต่ลั่นหัว
หลายตัวนี่พอ
ก่อนเมื่อก่อนมันมีหัว
ปัวลั่นหัว
ขายางละ
เอามีดไปใส่
ปัวลั่นหัวโอ้โห
ไม่
มีแต่หนีบหัวหนีบหัว
เอาหน้ามาดีว่า
เยี่ยมเลย
ทำไม